รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Monday Night ทาง Modern Night TV ค่ะ
หลังเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะ หนิงก็อยากจะขอเตือนให้ผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะนะคะ ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระวังค่ะ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยค่ะ
ส่วนช่วง Auto on Tour ในสัปดาห์นี้นะคะ ออยจะพาไป on tour กับสถานที่ hip ๆในกรุงเทพค่ะ ไปกับ Isuzu D-Max X Series The New Look ค่ะ
และในช่วงหน้านะคะ สาวกเพลงเพื่อชีวิตห้ามพลาดเลยเพราะว่าหนิงจะมีภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตมันๆครั้งยิ่งใหญ่มาฝากกันเอ๊ะคอนเสิร์ตอะไรนะพี่ออย
นั่นก็คือวงคาราบาวนั่นเองค่ะเขาครบรอบ 30 ปีนะคะ ก็เลยมีการจัดคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ขึ้นที่เวโรโดมสนามกีฬาหัวหมากค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักกันแป๊บเดียวค่ะ
Auto Update สนับสนุนโดย Goodyear อีกขีดขั้นของความล้ำหน้าแห่งเทคโนโลยี PowerMax ศูนย์รวมแม็กยางคุณภาพครบวงจร อาคารศรีวรจักร ศูนย์รวมอุปกรณ์ประดับยนต์และอะไหล่ยนต์ติดแอร์ครบวงจร Honda Wave i หัวฉีด PGM FI เติมเต็มความสุขใหม่ของผมและของคุณ
สัปดาห์นี้นะคะ เราเปิดมาด้วยภาพของคอนเสิร์ตระดับตำนานเพลงเพื่อชีวิตครั้งยิ่งใหญ่กับวงคาราบาวค่ะ
ครั้งนี้นะคะก็ใช้ชื่อว่าคาราบาวเวโรโดม Return Concert ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งที่ 2 ค่ะ ที่มาขึ้นที่เวโรโดมแห่งนี้ค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับงานคาราบาวเวโรโดม Return Concert เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของคาราบาวที่ไม่มีการเปิดขายบัตรค่ะรายได้ทั้งหมด 5 ล้านบาท มอบให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และช่วยเหลือผู้ประสบเหตุภัยพิบัติที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งงานคอนเสิร์ตทำโดยคนไทยครั้งที่ 2 หรือคาราบาวเวโรโดม Return Concert เป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมดนตรี 30 ปีคาราบาวค่ะ โดยหลังจากนี้จะจัดแสดงคอนเสิร์ตทั่วประเทศไทยทั้ง 77 จังหวัดค่ะ และการทัวร์คอนเสิร์ตใน 6 ประเทศทั่วโลก เพื่อขอขอบคุณแฟนเพลงคาราบาวในต่างประเทศอีกด้วยค่ะ
โอ้โห พี่ออยคอนเสิร์ตคาราบาวครั้งนี้มันจริงๆนะ คุ้มค่ากับ 30 ปีจริงๆค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก ๆ เลย เปลี่ยนบรรยากาศจากการชมคอนเสิร์ตนะคะ ตอนนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ Safari World กันบ้างค่ะ ซึ่งทาง AP Honda นะคะ ได้จัดกิจกรรมดี ๆ ขึ้น แต่ว่าจะเป็นอะไรตามออยไปอัปเดตกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะออยก็อยู่ที่ Safari World ค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ ว่าคิดว่าออยจะพามา on tour เพราะว่านี่คือช่วง Auto Update ค่ะ วันนี้ค่ะออยก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ตามมาชมกับกิจกรรมที่ทาง AP Honda ได้จัดขึ้นค่ะ โดยให้ลูกค้า Scoopy i นะคะ ได้เที่ยวกันที่ Safari World กันแบบ 1 วันเต็มๆเลยค่ะ กับกิจกรรม Scoopy D-Day 1 วันมันๆค่ะ บรรยากาศกิจกรรมนะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามออยไปชมด้านในกันเลยค่ะ บริษัท AP Honda จำกัด ได้ชักชวนสมาชิก Scoopy i Club ในเขตกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมสัมผัสประสบการณ์ตื่นเต้นในบรรยากาศแบบซาฟารีที่ Safari World ซึ่งก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทาง AP Honda จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการคืนกำไรให้แก่ลูกค้าผู้ใช้รถ Scoopy i ค่ะ ค่ะก็อยากทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ก็คือจุดประสงค์ครั้งนี้นะครับก็คือทาง AP Honda เองเนี่ยก็มีความตั้งใจฮะที่จะให้ผู้ใช้รถยนต์ของ Honda เนี่ยนะฮะมาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยรถจักรยานยนต์เนี่ยซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าไปขับไปแข่งกันอะไรแล้วแต่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เราเน้นฮะมอเตอร์ไซค์ Honda นี่เราเน้นเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เน้นเรื่องของทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมร่วมกัน
คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าวันนี้สนุกสนานมากๆเลยค่ะสำหรับกิจกรรมที่ทาง Honda จัดขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าได้ให้ลูกค้าเนี่ยได้เยี่ยมชมสัตว์ที่ Safari World นะคะ ชมความน่ารักของสัตว์แต่ละชนิดค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังได้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันของคลับ Scoopy i ด้วยค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าออยจะเอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ วันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วออยต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บริษัท AP Honda ร่วมกับบริษัท Honda Automobile จำกัด และสหภาพแรงงาน Honda ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิในประเทศญี่ปุ่น ผ่านทางสภากาชาดไทย เป็นผู้รับมอบเงินบริจาคกว่า 12 ล้านบาท งานนี้เนี่ยอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ
Auto on Tour สนับสนุนโดย Isuzu D-Max X Series The New Look สุดขีดกับชีวิตสไตล์ X ลิโพมั่นใจคุณทำได้
มาถึงกันช่วงพี่ออย on tour ค่ะ
ไม่ใช่ Auto on Tour
อ้าวเหรอ ก็ช่วงนี้ที่ไรพี่ออยชอบหนีไป on tour ทุกทีเลย
นิดนึงนิดนึง
อาทิตย์นี้นะคะพี่ออยก็จะพาเราไป on tour แบบ X Style Life ค่ะ
จะเป็นยังไงตามไปชมกันเลยค่ะ ออโต้ทัวร์สัปดาห์นี้นะคะออยอยู่ที่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพาไป on tour กับทริปมันๆค่ะ นั่นก็คือทริปที่เขาเรียกได้ว่าเป็นแบบ X Style Life ค่ะ ซึ่งเราจะไปกับนี่เลยค่ะ Isuzu D-Max X Series The New Look ค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ บอกได้คำเดียวค่ะว่ามันมากๆเลย แต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนั้นนะคะ ต้องตามออยไป on tour กันค่ะ
내 모습 너도 똑같은 생각일까? 전화를 걸까 이렇게
และตอนนี้นะคะที่แรกที่เรามา on tour กันก็มาถึงแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เราต้องมากินก่อนเลยค่ะ และสถานที่ที่ออยอยู่นี่ก็คือ Arena 10 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมราเมนกัน แล้วก็ไม่ใช่เป็นราเมงที่ธรรมดานะคะ เป็นราเมงแชมเปี้ยนด้วย เขาบอกว่าเป็นต้นตำรับมาจากญี่ปุ่นเลย โอ้โห จะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวตามออยไปชิมกันเลยค่ะ ดูชามสิคะคุณผู้ชม โอ้ ใหญ่มากมันใหญ่มากแต่ก็ชิวๆค่ะรับรองแป๊บเดียวเดี๋ยวออยจัดการเรียบร้อย หลังจากที่เราอิ่มอร่อยนะคะ กับราเมงชามยักษ์กันไปแล้วโอ้โหอิ่มมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ต้องได้เวลาย่อยบ้างค่ะ เดี๋ยวออยจะไปออกกำลังกายนะคะเขาบอกว่าเป็นการออกกำลังกายแนวใหม่ด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้านี่เลยค่ะ True Fitness ค่ะ แต่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบไหนนั้นเดี๋ยวต้องตามออยไปชมด้านในกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะออยก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในคลาสแล้วนะคะ และกิจกรรมที่ว่านะคะนั่นก็คือโบคาตะค่ะ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายแนวใหม่ค่ะ มันจะเป็นยังไงนั้นออยก็อยากรู้จริงๆ ต้องคอยติดตามชมกันค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมคะสนุกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ไอก็เพิ่งจบคลาสโบคาตะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในที่สุดก็รู้แล้วค่ะว่าโบคาตะนี่ก็คือกีฬาชนิดหนึ่งนะคะ ที่สนุกสนานมากๆเลยเป็นการศิลปะป้องกันตัวค่ะผสมกับการเต้นนั่นเองค่ะ โดยที่มีไม้กระบองนะคะ เป็นอุปกรณ์ด้วยค่ะโอ้โหได้เหงื่อเยอะมากๆเลย1ชั่วโมง สนุกมากค่ะ
난 너를 보낼 수 없어 오늘 밤 forever.
โอ้โห ตอนนี้ออยสดชื่นมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ออกกำลังกายมานะคะ แล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมด้านหลังออยค่ะ คือแมนชั่นเซเว่นค่ะ ทุกคนรู้จักกันดีแน่นอนค่ะ ว่าเป็นบ้านผีสิง เพราะว่าตอนนี้กำลังฮิตมากเลยจริงๆค่ะ ซึ่งกิจกรรมต่อไปนะคะที่เราจะไปทำกันก็คือเข้าบ้านผีสิงที่แมนชั่นเซเว่นค่ะ โอ้โห จะเป็นยังไงนะคะ จะมันแค่ไหน จะน่ากลัวแค่ไหน เดี๋ยวตามออยเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
너만을 사랑해.
หลังจากที่ออยได้เดินสำรวจมาจนทั่วแล้วนะคะ ที่แมนชั่นเซเว่นค่ะคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่บ้านผีสิงอย่างเดียวนะคะ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นอื่นๆนะคะ อย่างเช่นวัวกระทิงค่ะที่ให้เป็นการทรงตัวของเรานะคะ รวมไปถึงร้านเสื้อผ้าร้านอาหารโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวบรวมวัยรุ่นแห่งใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะ
자꾸만 튕겨 넌 내 거야 내 거 내 거 기다려줄게.
โอ้ยคุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าเป็นทริปที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะกิจกรรมสุดท้ายนะคะ บ้านผีสิงที่แมนชั่นเซเว่นค่ะ โอ้โห น่ากลัวมากๆค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ขอให้มาลองดูค่ะ อยู่ตรงถนนรัชดาภิเษกนี่เองค่ะ ส่วนทริปนี้นะคะ ก็ปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารอิตาเลียนอร่อยๆค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะไอ้ก็ต้องขอขอบคุณใหม่ Isuzu D-Max Super Titanium ค่ะสำหรับการ on tour ในวันนี้ค่ะ
Oh baby, be my boyfriend. Boyfriend, 언젠가 나의 boyfriend.
สำหรับสถานที่สวยๆที่เราสองคนนั่งอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ Photo House 81 Studio ค่ะ เป็นสถานที่ที่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แวะมากันได้นะคะ อยู่ที่ลาดพร้าวซอยระหว่าง 79 และ 81 ค่ะ ก่อนถึงบิ๊กซีลาดพร้าวค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วสัปดาห์หน้านะคะรายการของเราจะมีอะไรมาอัปเดตให้คุณผู้ชมนะคะ ก็ต้องคอยติดตามชมค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกที่ค่ะสำหรับ Photo House 81 Studio และเสื้อผ้าน่ารักน่ารักจากโซเฟียค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ